สวัสดีค่ะ ใครๆก็ทำได้ วันนี้เป็น อี พี ที่หก ของการแบ่งปันแห่งศรัทธา ที่ทาง CHENYAA จะมาแบ่งปันประสบการณ์ความรู้ในการปฏิบัติตามศาสตร์ตามแนวทางของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ วันนี้จะมาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ ว่ามีความสำคัญมากเพียงใด และมีผลอย่างไรต่อนักปฏิบัตินักสร้างบารมีค่ะ บุญ หมายถึงความสุขหรือความบริสุทธิ์ผ่องใส สะอาด ไม่มีความโลภ ความโกรธ ความหลงเจือปน บุญเมื่อทำอย่างต่อเนื่องแล้ว ก็จะเป็นบารมี และบุญจะเพิ่มหรือลดขึ้นอยู่กับอารมณ์ค่ะ ถ้าเราอารมณ์ดี บุญก็จะเพิ่มทุกลมหายใจเข้าออก สิ่งที่เราเคยสร้างไว้ในอดีต ก็เกิดจากอารมณ์ของเราอารมณ์ดี สวดมนต์ไปด้วย แผ่เมตตาไปด้วย ความสว่างของบุญก็จะเพิ่มขึ้นหลายเท่า บุญจากปัจจุบันจะย้อนไปทั้งอดีตไปถึงอนาคต ไปตามที่เราปรารถนา ถ้าเราอารมณ์ไม่ดี บุญก็ไม่เข้า เพราะบันทึกอารมณ์ไม่ดีเข้าไป อารมณ์ดีก็จะถูกตัดออกไปทันที เราท่านทั้งหลาย มีรูป มีนาม ถ้าเราอารมณ์ดี ความไม่ดีในอดีตก็มาไม่ได้ และถ้าอารมณ์ไม่ดี ความดีก็มาไม่ได้เช่นกันค่ะ ถ้าเราปฏิบัติภาวนาแล้ว มีความสงสัยว่าทำไมผู้ฝึกปฏิบัติกรรมฐานจึงไม่มีความก้าวหน้า ทั้งๆที่เราก็ปฏิบัติมานานแล้ว พระก็สร้าง บุญก็ทำมาตลอดเป็นเพราะใจเราขุ่นมัว ทำให้อารมณ์ไม่ดีบ่อยๆ และทุกลมหายใจของเราจะมีการบันทึกทั้งดีและไม่ดีนั่นเองค่ะ เพราะถ้าเราอารมณ์ไม่ดีเกิดขึ้น สิ่งที่ดีจะถูกตัดตอนไปหมดทันที ถ้าปล่อยให้อารมณ์ไม่ดีทั้งวัน อารมณ์ที่ดีก็จะถูกตัดไปทั้งวันเช่นเดียวกัน ถ้าอารมณ์ดีทั้งวัน บุญในอดีตจะย้อนมาถึงปัจจุบัน บุญก็จะมาทั้งวันเช่นกัน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้เทศสอนว่าถ้าเราฝึกกรรมฐานอย่างจริงจัง ถ้าเราฝึกให้อารมณ์ดีบ่อยๆ โดยใช้คำภาวนา คำแผ่เมตตา ในทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอน จิตจะมีกำลัง เมื่อมีสิ่งมากระทบ ทั้งทางรูป รส กลิ่น เสียง ก็จะไม่สะเทือน ถ้าจิตสะเทือนก็จะไม่นานจะรู้ตัวได้เร็วขึ้น ไม่คิดนานจิตจะกลับมาปกติ เพราะจิตจะเข้าใจ ถ้าเป็นการตัดภพชาติก็จะไม่ยาก อารมณ์ดีบ่อยๆ จิตจะเบา ถ้ามีอารมณ์หงุดหงิด กว่าอารมณ์จะกลับมาดีได้ ก็ต้องใช้เวลา ถ้าหงุดหงิดทั้งวัน บุญก็จะไม่เกิดทั้งวัน จิตจะไม่เบา ฝึกไปก็ไม่ได้อะไร จะได้บ้างเฉพาะตอนที่สวดมนต์ เมื่อออกจากการสวดมาเจอรูป รส กลิ่น เสียง ได้ยินเสียงก็หงุดหงิด เห็นก็หงุดหงิด จิตก็บันทึกแต่ความหงุดหงิด บุญก็ไม่เข้า การปฏิบัติกรรมฐานก็จะช้ามาก อารมณ์ไม่ดีทุกอย่างจะเป็นตัวตัดกำลังอย่างดีเลยนะคะ ต้องระวังอย่างมากๆ ฉะนั้นต้องค่อยๆห่างจากอารมณ์และความรู้สึกที่ไม่ดี ค่อยๆห่างออกจากความรู้สึกทางโลก ให้ฝึกทุกวัน ค่อยๆทำไป ให้ฝึกทรงอารมณ์ให้ได้ในทุกอิริยาบถ ก่อนจะนอนก็สวดให้หลับไปนะคะ ก็จะเห็นผลความก้าวหน้าได้ หลวงตามาท่านได้เมตตาสอนว่า ถ้าผู้ใด ฝึกมาห้าปีแล้ว ยังไม่มีการพัฒนา ไม่ก้าวหน้าเลย ไม่เห็นผลใดๆเลย คือผิดทิศทาง การปฏิบัติตามแนวทางของหลวงปู่ดู่ท่านนะคะ หลวงปู่ดู่ท่านให้เราฝึกให้อารมณ์ดี ให้ทรงอารมณ์ที่ดีไว้ให้ได้ต่อเนื่อง สิ่งที่ดีก็จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ชีวิตของเราก็จะไม่มีอะไรมาทำอันตรายเราได้ ยามทุกข์ก็จะแก้ไขให้ผ่านไปได้ ถึงจะสุขก็ไม่ติดไม่เพลิน ถึงจะทุกข์ก็ไม่กลัว ถ้าทำแล้วเกิดผลลัพธ์ที่ดี ก็จะเกิดทรัพย์ภายใน คือความสว่าง ก็จะเกิดกับผู้ปฏิบัติตลอดเวลา ความสว่างของบุญที่เกิดขึ้นในปัจจุบันจะย้อนไปในอดีต และความสว่างของบุญที่เกิดเป็นทรัพย์ภายใน สามารถให้ได้ทั้งคน โลกวิญญาณ ให้ได้ตลอด แม้ในเวลานอนหลับก็สามารถให้ได้ เพราะก่อนนอนได้สวดจนหลับ คือการทำกรรมฐาน เมื่ออยู่ในกรรมฐาน วิญญาณแถวนั้นก็จะมาสวดมาน้อมรับบุญกับผู้สวด แม้ในยามนอนก็ยังได้บุญได้พวกพ้องด้วย เพราะจิตมีทรัพย์ภายใน คือบารมีสิบค่ะ บารมีสิบคือบารมีของพระ บารมีของบทที่เราสวด ซึ่งวนเวียนอยู่ในโลกไม่ได้ไปไหน ทุกอย่างสามารถพิสูจน์ได้ค่ะ ในศาสตร์ของหลวงปู่ดู่ท่าน การปฏิบัติตามแนวทางของหลวงปู่ดู่ท่าน คือการทรงอารมณ์ที่ดี ให้เบาได้ตลอดต่อเนื่อง และการทรงอารมณ์ของพรหมหรือพรหมวิหาร สามารถทำให้เรามีเซนส์ มีความรู้สึกสัมผัสได้ และการฝึกให้อารมณ์ดี แล้วทรงอารมณ์ดีไว้ได้ จะไม่รำคาญ ฝึกเพื่อไม่ให้คลื่นที่ไม่ดีมาทำร้ายได้ ไม่ให้มาทำร้ายธาตุขันธ์ได้ จิตเป็นตัวควบคุมธาตุ ถ้าจิตไม่ได้ฝึกให้ทรงอารมณ์ดี จิตจะไม่เบา จิตจะแปรปรวนง่าย ถ้ามีโรคกรรมอยู่ จิตก็จะดึงเอากรรมนั้นเข้ามาด้วย จะทำให้อายุสั้นได้ค่ะการเป็นนักสร้างบุญนักสร้างบารมี จะต้องระมัดระวังตัวเอง และระวังผู้อื่น ใครพูดอะไรมา ถ้าดีก็รับ ไม่ดีก็ไม่รับ แล้วก็ไม่ต้องต่อด้วยนะคะ ให้จบลงที่เรา ไม่เสียเวลากับสิ่งที่มากระทบ ต้องรักษาอารมณ์ ทรงอารมณ์ให้ดี ถ้าเสียดายบุญนะคะ จะต้องระวังให้มากๆ ให้เราปรับคลื่นให้เข้าไปอยู่ในพรหมวิหารให้ได้นะคะถ้าหากถึงเวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนร่าง ยังไม่ถึงพระนิพพาน ถ้าจิตเราทรงอารมณ์พรหมก็จะขึ้นข้างบน จะไม่ลงข้างล่างเลยนะคะ จะขึ้นไปชั้นพรหมเลยค่ะ การปฏิบัติตามศาสตร์ ตามคลื่นบารมีของหลวงปู่ดู่ท่าน จะทำอะไรก็ตาม ให้นึกถึงหลวงปู่ดู่ท่าน นึกถึงจักรพรรดิ นึกถึงไตรสรณคม หลวงปู่ดู่ท่านจะดูแลเรานะคะ ท่านต้องการให้เราหมั่นสวดมนต์ หมั่นแผ่เมตตา หมั่นบันทึกบุญ หมั่นนึกถึงท่าน ทำควบคู่กันไปให้ตลอดต่อเนื่อง การปฏิบัติก็จะไปได้เร็วมากค่ะ ยุคนี้วัตถุเจริญมาก อยู่กับทางโลกมาก เราท่านทั้งหลายจึงต้องสวดมนต์ บันทึกบุญ เพื่อฝึกให้จิตห่างจากคลื่นไม่ดีทุกอย่าง ฝึกให้จิตทรงอารมณ์ดี ให้เบาให้ได้นะคะ เพราะเมื่อจิตเบาสบาย จิตจะเป็นทิพย์ จิตจะมีกำลังสูง ผู้ที่เข้าใจในการบันทึกบุญ คือผู้ที่มีบุญค่ะ อันตรายก็จะไม่มีด้วยนะคะ การบันทึกบุญ บันทึกความดีต่างๆ คือการทำให้กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ไปในทางที่ดี เป็นการนำเอาบุญเข้ามาที่จิตของเรา และบุญก็จะไปที่ธาตุหรือร่างกายของเรา โรคกรรมไม่ดีก็จะเข้ามาไม่ได้ เพราะจิตรู้ จิตก็จะไม่ไปนำเข้ามา ยุคนี้ไม่ฝึกกรรมฐานไม่ได้นะคะต้องฝึกให้ออกห่างจากทางโลก ปัจจุบันตอนนี้อันตรายเยอะมาก แม้แต่อาหาร น้ำดื่ม แม้แต่อากาศที่เราใช้หายใจ หรือโรคภัยต่างๆ ถ้าเป็นโรคเมื่อไหร่ทุกข์แน่นอนนะคะ เพื่อความปลอดภัย สวดมนต์ แผ่เมตตา โมทนาบุญ บันทึกบุญให้ต่อเนื่องทุกวันนะคะให้พยายามภาวนาไว้เรื่อยๆ ไม่ว่าจะยืน เดิน นั่งนอน ซักผ้า หุงข้าว อาบน้ำ นั่งรถ ทำได้ทั้งนั้นค่ะ สิ่งนี้เรียกว่าพยายามเกลี่ยจิตใจให้เข้าที่ ถ้าจะรอเวลาปฏิบัติภาวนาทีเดียว ยากนะคะ เพราะจิตฟุ้ง มีสิ่งกระทบ ทางรูป รส กลิ่น เสียงมาตลอดทั้งวันแล้ว หลวงปู่ดู่ท่านได้ให้คติธรรมไว้ว่าศีล สมาธิ ปัญญา ก็เหมือนรสแกงส้ม ศีล เปรียบได้กับรสเปรี้ยว ความเปรี้ยว ทำหน้าที่กัดกร่อน ความสกปรกออก ในทำนองเดียวกัน ศีล จะช่วยขัดเกลาความหยาบออกจากกาย วาจา และใจ สมาธิเปรียบได้กับรสเค็ม เพราะความเค็มช่วยรักษาอาหารต่างๆไม่ให้เน่าเสีย สมาธิก็เหมือนกันค่ะ สามารถรักษาจิตของเราให้ตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดีได้ ปัญญาเปรียบได้กับรสเผ็ด เพราะปัญญามีลักษณะคิด อ่าน ตริตรอง โลดแล่นไปเพื่อขจัดอวิชชาความหลงนั่นเองค่ะหลวงปู่ดู่ท่านเน้นให้พวกเราท่านทั้งหลายหมั่นฝึกอบรมตน ท่านว่าพุทธัง ธัมมัง สังฆังนี่แหละ ของวิเศษในตัวเรา ของดีอยู่ที่ตัวเรา ของไม่ดีก็อยู่ที่ตัวเรา ให้หมั่นดูจิต รักษาจิต และภาวนาให้ได้ทุกอิริยาบถ หลวงปู่ดู่ท่านให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการปฏิบัติ ศีล สมาธิ และปัญญา หรือที่เรียกว่าไตรสิกขา แม้ก่อนจะละสังขาร องค์หลวงปู่ดู่ท่านยังได้กล่าวเตือนสติว่า ขออย่าได้ทิ้งการปฏิบัติ อันเป็นหนทางปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ กัลยาณมิตรและญาติธรรมคะ เมื่อบุญเกิดขึ้นแล้ว ก็ต้องมีปัญญา ใจก็จะไม่พลิกไปเป็นบาปความผ่องใสแห่งใจ อันเป็นส่วนของผลย่อมจะอยู่กับเราตราบเท่าที่เรายังเจริญและรักษาในส่วนของเหตุ คือความสำรวมระวังทั้งทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย และทางใจมีปัญญาตามรักษาใจของเรามิให้ขึ้นขึ้นลงลง ฟูฟูแฟบแฟบ ปัญญาจึงสำคัญมากค่ะ สำหรับนักสร้างบารมีและนักปฏิบัติกรรมฐาน ถ้าปราศจากปัญญาก็ยากที่จะรักษาศีลให้บริสุทธิ์ได้ค่ะ ความสำเร็จนั้นมิใช่อยู่ที่การสวดมนต์อ้อนวอนพระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาประทานให้ หากแต่เราต้องลงมือทำด้วยตนเองค่ะถ้าตั้งใจทำตามแบบแล้วทุกอย่าง รับรองว่าต้องสำเร็จค่ะ พระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ วางแบบเอาไว้แล้ว ครูบาอาจารย์ทุกองค์ มีพระพุทธเจ้าเป็นที่สุด ก็ได้ทำตามแบบเป็นตัวอย่างให้เราดู อัฐิของท่านก็กลายเป็นพระธาตุกันหมด ส่วนการจะสำเร็จเร็วหรือสำเร็จช้านั้น ก็ขึ้นอยู่กับศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ และปัญญาของผู้ปฏิบัติค่ะฐานก็จะแน่น การปฏิบัติก็จะก้าวหน้าไว นักปฏิบัตินักสร้างบารมีจะพิจารณาทุกวัน การพิจารณาทุกวันจะทำให้เราหาความบกพร่องของตัวเองได้ค่ะ ผู้แบ่งปันขอเป็นกำลังใจให้กับญาติธรรมและกัลยาณมิตรทุกๆท่านที่กำลังเพียรพยายามมุ่งมั่นตั้งใจสร้างสมบุญบารมีของตนอยู่นะคะ ก้าวเดินอย่างมั่นคงแน่วแน่ไม่หวั่นไหว ผ่านไปให้ได้ทุกบททดสอบอย่างอาจหาญนะคะ อนุโมทนาสาธุในบุญของทุกๆท่านด้วยค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ วันนี้ใครๆก็ทำได้ อี พี ของการแบ่งปันแห่งศรัทธาของทาง CHENYAA ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปค่ะ สาธุในธรรมค่ะ สวัสดีค่ะ
โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามว่าตอนต่อไปเราจะไปที่ไหนทำอะไรบ้างในคลิปหน้านะจ๊ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จุ๊บๆ